ส่งงานครับผม ดีดใส่เสาบ้านน็อกดาวน์ไม้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สวยนะครับผมขึ้นเสร็จเรียบร้อย ไปย้อนดูคลิปแรกๆเลยนะครับผมคลิปก่อนทำเลยนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับผม นี่เป็นส่งงานครับผม เป็นคลิปส่งงานนะครับผมคลิปนี้ ก็จะสวยๆหน่อยนะครับผม สนใจติดต่องานได้ครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่งเทปูนฟุตติ้งเสร็จนะครับผม รอให้ปูนแห้งพรุ่งนี้นะครับผมค่อยกลับไปขอนแก่นนะครับผม ต่อขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นเสร็จต่อสารคามนะครับผม หน้างาน ก็จะประมาณนี้เลยครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับผม คลิปส่งงานนะครับ ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับผม รอติดตามชมคลิปต่อไปเลยครับผม วันนี้จะพากันไปตกเบ็ดนะครับผม หลังจากเสร็จงานนะครับผม ตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ดที่สระนะครับผม เขาเลี้ยงปลาไว้นะครับผม แล้วก็เย็นๆก็จะเอาต่อนะครับผมหนึ่งลัง ไปตามชมคลิปเลยครับผม สวัสดีครับ